สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Fern Wongnoon วันนี้จะมาเล่าข้อมูลคติชนประเภท Cut to Make for Long พิธีกรรมหรือความเชื่อ เรื่องพิธีกรรมรำผีฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะ พิธีกรรมรำผีฟ้า ชาวอีสานมีความเชื่อถือต่อผีมาก เพราะมีความเชื่อว่า เหตุที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บป่วย น้ำท่วมหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เหี่ยวแห้งนั้น เป็นเหตุที่เกิดมาจากอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของผีสางและเทวดาทั้งสิ้น พวกเขาจึงบวงสรวงและเซ่นไหว้ผีต่างๆ ผีฟ้าก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรมของชาวอีสานเช่นกันค่ะ แถนหรือผีแถนนั้นเป็นเทวดามากกว่าเป็นผี ชาวบ้านเชื่อกันว่าผีฟ้าหรือผีแถนเป็นผีที่มีอำนาจสูงสุดที่กว่าทุกๆผีที่อยู่บนโลกมนุษย์ สามารถรักษาเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ให้หาย
เช่น ผู้ป่วยที่มีสุขภาพจิตไม่ดี นอกจากนี้พิธีกรรมนี้ยังจะทำให้ครอบครัวและญาติพี่น้องเกิดความรักความสามัคคีกัน ทำให้ทุกคนต้องทบทวนพฤติกรรมหรือการกระทำของตนเองนั้นด้วย ชาวบ้านเชื่อว่าทายาทที่เป็นผีฟ้านั้นต้องเป็นคนในตระกูล ต้องเป็นผู้สืบทอด ผีฟ้าหรือที่เรียกกันว่าลำผีฟ้า ผู้ที่สืบทอดเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงพรหมจรรย์เท่านั้น ในพิธีกรรมต้องมีของเซ่นไหว้ผีฟ้า ชาวบ้านเชื่อกันว่าเมื่อผีฟ้าเข้าสิง ผู้ทำพิธีหรือหรือหมอนั่นเอง จะมีอาการสั่นไปทั้งตัว ก้มหน้า ไม่สบตาผู้คน ขณะที่ทำพิธีนั้นต้องมีแคนและพิณประกอบในการรำผีฟ้านั่นเอง ผู้รำหรือผู้ทำพิธีกรรมจะต้องทำการรำและมีกลอนรำที่มีเอกลักษณ์ บางครั้งก็เป็นทำนอง บางครั้งก็คล้ายๆคำผญา ซึ่งลักษณะกลอนรำจะได้มาจากผีฟ้าเป็นผู้ให้ว่าจะรำในเกี่ยวกับอะไร งั้นเราไปชมวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ
มนต์ถือไทยองค์พญาผู้เป็นพ่อพี่มนต์จะลงมาเล่นสนามเทียนนอกพื้นสวงมนต์จะลงมาเล่นไอ้ชุ่มเย็น
ค่ะ ขอจบการนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่มาจาก YouTube ช่องนิคมออนทัวร์ ลำผีฟ้า ความเชื่อความศรัทธา สวัสดีค่ะ